ไปก็เป็นภาระไม่รู้ว่ามิลลินั้นหมายถึงใครนะครับมิลลินั้นเป็น หญิงสาวนักร้องชื่อดังนะครับก็มีชื่อเสียงไปถึงระดับโลกนะครับก็ก็แม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยอะไรแต่ชาวเน็ตหรือว่าคนที่ติดตามข่าวเขาก็พอนึกออกนะครับว่าคงจะหมายถึงเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำภูแต่ไม่รู้ว่ามิลลินั้นหมายถึงใครประโยคเต็มที่เธอ โพสต์เอาไว้เนี่ยบอกว่าไปก็เป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยสักนิด ไปก็เป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยา จิตใจ ครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิดนะครับคนก็เสียงแตกนะคนก็เสียงแตกด้านหนึ่งก็บอกว่า ถามครอบครัวผู้สูญเสียแล้วหรือยังในยามนี้วินาทีนี้ใครที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจเขาก็น่าจะรู้สึกดีหมดนะครับ นะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้าแล้วน้องพูดผิดตรงไหนอ่ะนะครับโอ้โห เดือดเดือดเลยคุณผู้ชมมีความเห็นว่าไงล่ะที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดต่อเนี่ยนะครับเพราะว่า หลังจากที่เธอโพสต์ออกไปล่าสุดคุณผู้ชมครับมันดันมีเกิดแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาไง แบนมิลลิแฮชแท็กแบนมิลลิขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง โดยต่อมาก็มีชาวทวิตเตอร์หลายคนมองว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามปั่นแฮชแท็กนี้ ทำให้ภายในแฮชแท็กมีหลายคนเข้ามาปกป้องมิลลิมากกว่าตำหนิซะด้วยซ้ำไปยังไงล่ะคุณผู้ชมครับคือคนที่เขาปกป้องเห็นด้วยกับมิลลิสนับสนุนข้อความนี้มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็มี คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยตอนนี้มันมันไม่ใช่แค่แบนนะครับเห็นบอกว่าพยายามเคลื่อนไหวให้สปอนเซอร์ให้สินค้าให้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแบนมิลลิไปด้วยโอ้โหคุณผู้ชมครับเดือดอีกแล้วนะ ไปก็เป็นภาระ อืม ไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยสักนิดนะครับ คือต้องแยกสองอันไงไปเป็นภาระหรือเปล่านะหมายถึงภาระใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับกับสอง ได้เยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปถามครอบครัวถามผู้สูญเสียว่าอันนี้คงคิดแทนกันไม่ได้นะ นะแต่ว่าสุดท้ายมันก็กลายเป็นปรากฏการณ์ขึ้นมาในโลกทวิตเตอร์ทั้ง ฝ่ายที่สนับสนุนมิลลิและฝ่ายที่ต่อต้านมิลลิคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรเราก็วิพากษ์วิจารณ์ติดตามข่าวสารและใช้ถ้อยคำไม่ hate speech นะครับ ด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือแกงฮังเลนะครับเนี่ยฮะ แกงฮังเลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นสูตรของแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยกรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลหรือว่าเพจ Easy New ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์นะครับด้านล่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ไลน์ของร้านยุคลนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทน้ำหนักเยอะเลยนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับทำสดใหม่นะครับเป็นสูตรเมืองปัวจากจังหวัดน่านและก็เป็นสูตรแม่คำนะครับแม่คำเนี่ยก็คือแม่ผมเองผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเพราะว่าผม แม่ผมทำให้ผมกินเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแกงฮังเลถ้าใครเป็นคนเหนือหรือคนที่เคยรับประทานอาหารเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันจะอร่อยเป็นอย่างมากและผมก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งชุดจะใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะฮะเอาไปเวฟได้เลยนะครับหนึ่งชุดนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างดีชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วด้านในครับอ่าขอนะฮะ ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะบรรจุนะบรรจุเสร็จห่อบับเบิ้ลอีกนะครับเพื่อให้ของที่จะไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเห็นไหมฮะสีสันน่าทานมากนะครับสีอันนี้ออกมาจากช่องฟรีซนะครับ นะมันก็จะเป็นไข่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปแกะออกจากถุงพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เทใส่ เนี่ยเนี่ยกล่องพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือจะชามที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้นะครับจะไปอุ่นบนเตาแก๊สหรือจะไปเวฟเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะผมก็เน้นขายของกินนะครับขายของชุมชนไม่ได้ไปแบมือขอใครนะครับเป็นของที่ อาชีพสุจริตอะนะครับและที่สำคัญผมภาคภูมิใจมากเพราะว่าแกงฮังเลนั้นเป็นสูตรต้นตำรับของที่บ้านผมเองนะครับของแม่คำและผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับส่วนใครที่จะมาว่าผมอ่านข่าวแล้วก็มาขายของนะครับเออหากินอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้จะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยทำไมนะครับผมทำมาหากินสุจริตไอ้คนที่ว่าผมนั่นสิครับคุณวันๆเนี่ยบ้านคุณรวยใช่ไหมไม่ต้องทำมาหากินใช่ไหมนะครับไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหม คุณดูสื่อทุกสื่อดูทีวีทุกช่องดูทุกสถานีเขาก็มีโฆษณาหมดมีสินค้ามากมายกว่าผมซะอีกนะครับทุกช่องนั่นแหละครับเขาก็มีโฆษณาเขาก็มีสินค้าที่ต้องเอามาขายเอามาอะไรแบบนี้ผมกลับแปลกใจนะครับว่าพอเป็นยุคลปุ๊บนะครับบอกว่าเอ้ยเป็นอ่านข่าวขายของ เอาแล้วคุณดูทีวีทุกวันเนี่ยนะครับเขาไม่ขายของเหรอครับนะคนเขาอ่านข่าวก็มีของโฆษณาอยู่เต็มโต๊ะไปหมดบางรายการก็มีโฆษณาขายของพูดเป็นล่ำเป็นสัน พักโฆษณาเขาก็ขายของ นึกออกไหมครับผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นผมเนี่ย แล้วผมก็เลือกแต่ของชุมชนนะครับของชุมชนหมายความว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย หลายอย่างที่เป็นของติดอันดับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแกงฮังเลนะฮะแกงฮังเลนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมเห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นออกมาจากช่องฟรีซนะครับมันก็จะแข็งแข็งหน่อยนะเนี่ยครับ อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเป็นอาหารเหนือที่ มีชื่อเสียงนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ นะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับชัวร์สุดจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็กด เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากสอบถามทีมงานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้มีหลายเมนูหลายรายการเลยนะครับส่วนแกงเลนี้กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสไตล์แบบนี้แหละอ่านข่าวนะครับแล้วก็มีองค์กรมีทีมงานโอ้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมครับเรา จ้างคนมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาก็เขาก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีมีสามีมีภรรยานะครับก็ต้องหาเงินเราก็ต้องหาเงินเนี่ยนะครับมาดูแลเลี้ยงดูทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมีสวัสดิกงสวัสดิการอะไรค่าเดินทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหเดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เอาของชุมชนของดีของอร่อยเนี่ยมาฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะสนับสนุนยุคลอีกหนึ่งช่องทางและก็ทีมข่าวยุคล กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เอ็นดูและก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ